คุณต้องการโฟกัสความสำเร็จนะ ถ้าวันนี้ผลลัพธ์ของคุณมันกำลังทะยาน มันกำลังได้กำไร เข้าเรียนเยอะๆ ฟังหนังสือความสำเร็จมี2เรื่องที่คนสำเร็จทำคือศึกษาเรื่องที่เราสนใจและวิธีการทำเงินจากสิ่งนั้น ศึกษาเรื่องนี้ 2 ฟังหนังสือพัฒนาตัวเองทุกวัน แล้วพฤติกรรมไอ้หนังสือพัฒนาตัวเองนั้นนะคะ มันจะมาอยู่ในตัวคุณ คุณก็จะมีนิสัยความสำเร็จ มีอารมณ์ความสำเร็จ มีความคิดคนสำเร็จ แล้วคุณจะเป็นคนสำเร็จแน่นอน นะคะ เพราะอะไรก็ ในเมื่อเรามีนิสัยความสำเร็จ ในเมื่อเรามีวิธีคิดความสำเร็จ ในเมื่อเรามีวิธีการลงมือทำที่สำเร็จ วิธีการลงมือทำคืออะไรคะ เทคนิคการเทรดคุณก็รู้ มันได้กำไร แต่บางคนคุณไปคันมือบ้าง คุณออกนอกระบบบ้าง คุณไม่รอเวลาบ้าง เห็นไหมคะ มันก็ประกอบไปหลายปัจจัยป่ะ วิธีการเทรดคุณก็รู้ เพื่อนได้กำไรเราไม่ได้กำไร บางทีเพื่อนหอบกำไรออกตลาดแล้วฉันก็ไปนั่งเฝ้ากราฟ ไม่เอา ไม่ต้อง ได้แล้วเลิก ได้แล้วเลิก กำไรมีทุกวัน เดี๋ยวโค้ชแพมพากลับมาใหม่ เอาแบบนี้